ลุงเนวินโพสต์ความรู้สึก หลังบุกพ่ายคารัง บีจี ปทุม ควันหลงศึกซุปเปอร์แมตช์ระหว่างเดอะแรบบิท บีจี ปทุมยูไนเต็ด เปิดรังสนามลีโอสเตเดียม รับการมาเยือนของปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ก่อนจะเป็นเจ้าบ้าน บีจี ปทุม ยัดเยียดความปราชัยให้บุรีรัมย์จากการทำประตูของอันเดรส ตูเญซ อดีตนักเตะเก่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ล่าสุด เพจลุงเนวิน ได้โพสต์ความรู้สึกหลังบุกพ่ายต่อ บีจี ปทุมด้วยข้อความว่า เราเต็มที่ เขาแข็งแกร่ง ยอมรับผลเกมนี้ เกมหน้าสู้กันใหม่ ซึ่งจากประตูชัยดังกล่าวของอันเดรส ตูเญซ ส่งผลให้ บีจี ปทุมยูไนเต็ด ยึดเป็นจ่าฝูง ลงสนามไป 8 นัด มี 22 คะแนน นำห่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดถึง 12 คะแนน สำหรับโปรแกรมนัดต่อไป บีจี ปทุมยูไนเต็ด มีคิวเปิดบ้านพบกับสมุทรปราการซิตี้ ในวันที่ 17 ตุลาคม เวลา 19 นาฬิกา ส่วนบุรีรัมย์ยูไนเต็ด มีคิวเปิดบ้านพบนครราชสีมามาสด้า เอฟซี ในวันที่ 18 ตุลาคม เวลา 18 นาฬิกา